สุสานคนเป็นหนังสยองขวัญสุดแปลกใหม่ที่ทำคนดูต้องผวา สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ BUGABOOMOVIE รีวิวครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหนังผีไทยที่ทำคนดูต้องขนลุกขนพองกันครับ กับสุสานคนเป็น ตัวหนังที่ดัดแปลงมาจากละครสุดคลาสสิก แต่บอกเลยว่าเวอร์ชันนี้หลอนกว่าเดิมเยอะครับ เตรียมตัวพบกับผีคุณนายลั่นทมที่เฮี้ยนคลั่งไล่ฆ่าชู้กันแบบไม่ยั้งครับสำหรับสุสานคนเป็นในฉบับนี้นะครับ เราจะได้เห็นการประชันบทบาทสุดเข้มข้นของนักแสดงมากฝีมือครับ เริ่มจากนุ่น-วรนุชครับที่มารับบทเป็นคุณนายลั่นทมครับผู้ที่มีความแค้นฝังลึกตามมาด้วยแก๊ป-ธนเวทย์ครับมาในบทบาทของชีพชายผู้เป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดครับและปิดท้ายด้วยก้อย-อรัชพรกับบทบาทของรสสุคนครับชูรักที่ต้องเผชิญหน้ากับความสยองครับที่กำกับโดยคุณโอ๊ตวทัญญูที่ตัวหนังจะเป็นเรื่องราวของลั่นทมครับเศรษฐีนีผู้ร่ำรวยครับหลังจากเสียชีวิตลงครับชีพสามีของเธอและรสสุคนครับชูรักก็ได้หวังว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเปิดเผยครับแต่แล้วรสสุคนก็ต้องพบกับความสยองขวัญเมื่อเธอและชีพต้องย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านพักตากอากาศแห่งหนึ่งครับที่มีโลงแก้วบรรจุศพของคุณนายลั่นทมตั้งอยู่ครับโดยที่เขาทั้งสองคนนั้นครับต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขบางอย่างครับและนี่คือจุดเริ่มต้นของความแค้นที่น่าสะพรึงกลัวครั้งนี้ครับหลังจากดูจบครับต้องบอกเลยว่าสุสานคนเป็นฉบับนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์คนดูมากๆเลยครับเพราะมันแตกต่างจากฉบับละครพอสมควรเลยล่ะครับตัวหนังจะเต็มไปด้วยความน่ากลัวในแบบที่คนดูไม่คาดคิดมาก่อนเลยล่ะครับที่พล็อตเรื่องหลักๆของหนังเรื่องนี้ครับก็ยังเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าซึ่งตลอดทั้งเรื่องครับเราจะได้เห็นทางด้านความรักความโลภและความแค้นที่ค่อยๆปะทุครับก่อนที่จะระเบิดออกมาเป็นฉากผีคุณนายลั่นทมครับตามล้างแค้นผัวแล้วก็ชู้ในแบบสุดสะใจเลยล่ะครับส่วนการเดินเรื่องนะครับตัวหนังไม่มีอะไรซับซ้อนเลยก็ว่าได้ครับแต่เน้นไปที่การเอาชีวิตรอดจากผีร้ายซะมากกว่าครับซึ่งตอบโจทย์แฟนหนังสยองกันแน่นอนครับเพราะว่าตัวหนังเนี่ยมันมีทั้งความปั่นประสาทและจังหวะ jump scare ครับที่ทำคนดูสะดุ้งกันแน่นอนครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมของหนังเรื่องนี้ครับก็คือด้านของนักแสดงเนี่ยแหละครับที่ได้ก้อย-อรัชพรเนี่ยเรียกได้ว่าตัวแบกของหนังเลยแหละครับถ่ายทอดความหวาดกลัวและความน่าสงสารของตัวละครรสสุคนออกมาได้อย่างดีมากๆเลยครับส่วนทางด้านนุ่น-วรนุชครับก็แสดงความเฮี้ยนของผีคุณนายลั่นทมเนี่ยได้ออกมาอย่างน่ากลัวแบบสุดๆเลยละครับเช่นเดียวกันกับแก๊ป-ธนเวทย์ครับที่เขานั้นแสดงบทบาทเป็นคนโลภได้อย่างน่าหมั่นไส้มากๆและสิ่งที่ผมชอบที่สุดในสุสานคนเป็นเวอร์ชันนี้ครับก็คือความน่ากลัวที่แบบสดใหม่ครับกับจังหวะ jump scare ที่ทำได้ดีและก็ถี่มากๆอีกด้วยโดยเฉพาะในช่วงท้ายๆครับที่ให้อารมณ์เหมือนหนัง slasher เลยก็ว่าได้ครับใครที่กำลังมองหาหนังสยองขวัญรสชาติแปลกใหม่ครับที่มีพื้นหลังเป็นละครสุดคลาสสิกก็บอกเลยว่าคุณนั้นไม่ควรพลาดครับสรุปแล้วเนี่ยสุสานคนเป็นในฉบับภาพยนตร์นี้ครับเป็นการตีความของหนังสยองขวัญที่ให้อารมณ์เหมือนหนัง slasher มากกว่าละครที่เราคุ้นเคยครับตัวหนังจะอัดแน่นไปด้วยความน่ากลัวแต่ก็ต้องบอกว่านี่คือเวอร์ชันที่ผีคุณนายลั่นทมเนี่ยเฮี้ยนที่สุดเลยล่ะครับที่มาพร้อมกับจังหวะ jump scare ที่คมกริบแฟนหนังสยองขวัญไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงเลยครับส่วนทางด้านคะแนนครับตัวผมให้คะแนนภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ที่แปดเต็มสิบครับสามารถไปพิสูจน์ความเฮี้ยนกันได้แล้วครับตัวหนังเข้าฉายแล้วครับวันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับแล้วใครที่ชื่นชอบความสนุกแบบนี้และไม่อยากพลาดการอัปเดตข่าวสารที่เกี่ยวกับภาพยนตร์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง BUGABOO.TV ด้วยนะครับ